ค่ะและการแข่งขันนะคะที่กำลังแข่งขันในขณะนี้ค่ะเป็นการแข่งขันในฮีทที่ 10 นะคะในฟรีสไตล์ 400 เมตรชายค่ะนักกีฬามีทั้งหมด 10 คนด้วยกันสำหรับฮีทนี้ค่ะลู่ที่ 1 ค่ะอิสราทองบุญศรีจาก Alex Swim Team ลู่ที่ 2 พลวัฒน์รมกระโทกค่ะจากพีคเพอร์ฟอร์แมนซ์ค่ะลู่ที่ 3 ภูวนาถคุณเกษมจากอัสสัมชัญศรีราชาลู่ที่ 4 ปองคุณพุ่มกระจ่างค่ะ จากสิงห์ตอรี่ค่ะลู่ที่ 5 วัชรกรวานิชปันจากอัสสัมชัญศรีราชาลู่ที่ 6 อชิรวิทย์ฉัตรอักษรานนท์ จากว่ายน้ำรุ่งเรืองลู่ที่ 7 นิชคุณสินปัญญาสิริจากทีมว่ายน้ำสิงห์ลู่ที่ 8 สุภกิจธเนศโททองจากทีมออโรราค่ะลู่ที่ 9 สุพัฒน์ กุลพทงค่ะจากรักบี้สคูลและลู่ที่ 10 ค่ะรัชนนท์หนูแย้มจากเฟิร์ส ในรุ่นในฮีทนี้ค่ะก็มีสถิติส่งเข้ามาด้วยนะคะนักกีฬาที่ทำสถิติดีที่สุดก็คือวัชรกรวานิชปันค่ะ5นาที 51.41 วินาทีอยู่ลู่ที่ 5 นะคะแต่ว่านักกีฬานะคะแล้วก็เป็นผู้นำในขณะนี้ด้วยเช่นกัน ค่ะตอนนี้นะคะก็เป็นนักกีฬาใน ลู่ที่นำอยู่ในขณะนี้นะคะที่เห็นในจอนะคะเป็นนักกีฬาในลู่ที่ 7 นะคะ กับลู่ที่ 10 ค่ะลู่ที่ 7 นิชคุณนะคะแล้วก็ลู่ที่ 10 รัชานนท์หนูแย้มค่ะ ขอโทษค่ะลู่ที่ 6 ค่ะกลับตัวไปก่อนเลยนะคะลู่ที่ 6 เป็นอาชิรวิทย์ฉัตรอักษรานนท์นะคะจากทีมว่ายน้ำรุ่งเรือง แล้วก็ตามมาด้วยลู่ที่ 10 ค่ะรัชนนท์หนูแย้มค่ะ ในฮีทนี้นะคะเป็นการแข่งขันของน้องในรุ่นอายุ 10-11 ปีชายนะคะ ซึ่งเรามีการแข่งขันกันทั้งหมด 15 ฮีทด้วยกันนะคะสำหรับในประเภทนี้นะคะ ฟรีสไตล์ 400 เมตรชาย นะคะก็วันนี้นะคะเราจะมีการแข่งขันกันทั้งหมด 118 อีเวนต์ด้วยกันนะคะแล้วก็ที่เหลือก็จะไปแข่งในวันพรุ่งนี้รวม 2 วันแล้วก็มีการแข่งขันทั้งหมด 200 กว่าอีเวนต์นะคะถือว่าเป็นการแข่งขันที่ค่อนข้างที่จะเยอะทีเดียวนะคะเพราะอย่างที่แจ้งไปตั้งแต่แรกว่าเรามีนักกีฬาเข้าร่วมการแข่งขันมากถึง 621 คน นะคะ ข้าวมี นะคะก็ ตอนนี้นะคะเราจะเห็นนักกีฬานะคะในลู่ที่ 7 นะคะนั่นก็คือน้อง ในลู่ที่ 6 ค่ะ อาชิรวิทย์นะคะเป็นผู้นำอยู่ในขณะนี้นะคะ แล้วก็นำห่างทีเดียวนะคะตอนนี้ก็คือมาลุ้นแค่เวลาค่ะเพราะว่าน้องก็ทำเวลาได้ดีกว่าเดิมหรือเปล่านะคะเพราะเวลาที่น้องส่งมานั่นคือ5นาที 55.99 วินาทีนะคะ ก็เข้าสู่รอบสุดท้ายแล้วค่ะตอนนี้ก็จะเร่งสโตรกกันพอสมควรแล้วนะคะเพื่อจะทำเวลาออกมาให้ดีที่สุดนะคะ ก็มาดูเวลาของน้องกันค่ะสำหรับอาชิรวิทย์ค่ะ ครบ 400 เมตร เวลาเท่าไหร่ นะคะ5นาที 27.01 นะคะถือว่าเวลาดีกว่าเดิมเยอะมากๆเลยนะคะตามมาด้วยรัชชานนท์หนูแย้มค่ะ5นาที 33.02 และก็วัชรกรค่ะ5นาที 35.2.91 วินาทีค่ะ
ในที่ 109 ฟรีสไตล์ 400 เมตรชาย ฮีทที่ 11